เหมือนเปลี่ยนกันใช่ไหมอาจารย์ อืม
เนี่ยดูครับแป้งสวยไหมฮะ
สวยครับสวย
ครับแป้งดูง่ายเลย เนี่ยฝึกดูครับแป้งไว้เยอะๆนะพอเห็นปุ๊บ จำได้จำแม่นนะ
เมื่อคืนก็นอนไม่หลับผมมาเปิดวิดีโอเก่าอาจารย์ดู ดูภาพแจ้งกับดูดูเนื้อ ดูหลายๆองค์ ดูหลายๆองค์
เพราะยุคชุดหลังๆนี่วิดีโอจะชัดไง ช่วงแรกๆนู้นหลายๆปีก่อนยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ผม
หลังๆปรับแล้วอะปรับแล้วก็เริ่มชัดเจนนะ
โอ้ คุณนายสิริบอกว่าชมด้านหลังหน่อยครับ
ได้ครับได้ฮะ